กาญจนบุรี ซ้อเจนพร้อมสู้ศึกทุกรูปแบบหลังกกต.ประกาศเขต 4 ทางเลือก โวกระแสหนุนลุงป้อมเป็นนายกคนที่ 30 แรงมั่นพลังประชารัฐเมืองกาญจน์ยก 5 เขตเข้าสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางศรีสมร รัศมีฤกษ์เศรษฐ์ หรือซ้อเจน ว่าที่ผู้สมัครสส.กาญจนบุรีระบบรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า หลังจากที่คณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งสสในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี มาเผยแพร่ทางเพจเฟซบุ๊กเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และนักการเมืองทั้ง 5 เขตใน 4 รูปแบบนั้น ส่วนตัวในฐานะที่ได้ลงสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐในจังหวัดกาญจนบุรี ได้คัดเลือกผู้เหมาะสมเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสสครบทั้ง 5 เขตแล้ว ดังนั้นไม่ว่าคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี จะเลือกรูปแบบใดเพื่อประกาศเป็นรูปแบบเขตเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ผู้สมัครสสของพลังประชารัฐก็พร้อมสู้ศึกในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในทุกรูปแบบอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่าบุคคลที่พรรคพลังประชารัฐ คัดเลือกทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ มีคุณภาพเพียบพร้อม ที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนได้ทุกคนทุกเขต สำหรับว่าที่ผู้สมัครในแต่ละเขตประกอบด้วย เขต 1 นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้มากผลงาน เขต 2 นายชูเกียรติจีนาภักดิ์ หรือสจ.ชูเกียรติ เขต 3 พลตำรวจตรีกมลสันกันบุตร อดีตผบก.พว.จังหวัดกาญจนบุรี เขต 4 นางลำยองยิ้มใหญ่หลวง สอบจ.กาญจนบุรี 6 สมัย และเขต 5 นายประเทศบุญยง นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ หลายสมัยเช่นกัน นางศรีสมร รัศมีฤกษ์เศรษฐ์หรือซ้อเจนกล่าวว่า ในฐานะที่ตนเป็นผู้รับผิดชอบการเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรี ของพรรคพลังประชารัฐนั้น จากการลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชน ในหลายพื้นที่พบว่า กระแสการสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐเพื่อต้องการผลักดันให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงมั่นใจว่ากว่าจะถึงวันเลือกตั้งจริง กระแสความนิยมจะดีขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน นางศรีสมร รัศมีฤกษ์เศรษฐ์หรือซ้อเจนกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับว่าที่ผู้สมัครสสใน เขตแต่ละเขตพรรคการเมืองที่อาสาเข้ามารับใช้ประชาชนชาวกาญจนบุรี ได้เปิดตัวไปแล้วนั้นประกอบด้วยเขต 1 นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ พรรคพลังประชารัฐ นายอัครนันท์ กันกิตตินันท์หรือกอล์ฟ พรรคเพื่อไทย พลเอกสมชายวิษณุวงศ์พรรคภูมิใจไทย เขต 2 นายชูเกียรติจีนาภักดิ์พรรคพลังประชารัฐ นายสมเกียรติวรเพียรพรรคภูมิใจไทย นายชูศักดิ์แม้นทิมพรรคเพื่อไทย นายฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทรพรรค ประชาธิปัตย์ เขต 3 พลตำรวจตรีกมลสันกันบุตรพรรคพลังประชารัฐ นางสาวพลอยธนิกุลหรือน้องพลอยพรรคเพื่อไทย นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์ หรือสสกุ๊กพรรคภูมิใจไทย เขต 4 นายศักดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เจ้าของวลี น้ำกินน้ำใช้ต้องไม่ขาดแคลนพรรคเพื่อไทย นายธรรมวิทย์โพธิพิพิธหรือผู้ใหญ่แหลมพรรคภูมิใจไทย นางลำยองยิ้มใหญ่หลวง อดีตสอบจ. 6 สมัย พรรคพลังประชารัฐ และเขต 5 นายพนมโพแก้ว หรือสจ.ไก่ พรรคเพื่อไทย นายอรรถพลโพธิพิพิธ พรรคภูมิใจไทย นายประเทศบุญยง พรรคพลังประชารัฐ ดูจากรายชื่อว่าที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคแล้ว สนุกเข้มข้นไม่มีใครยอมใครแน่นอน ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวารินรายงาน